ครับก็สวัสดียามเช้านะครับ งานไม้พาเที่ยวนะครับ วันนี้เรามีแผนว่าเราก็จะไป เบตงกันนะครับ ขอเปิดคลิปอยู่ตรงท่าเรือพระประแดงนะครับ ตอนนี้เรามาถึงท่าเรือพระประแดงนะครับ เราออกจากบ้านของเรามาเมืองโบราณสมุทรปราการ 6:30 นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:54 7 โมงพอดีนะฮะเราก็เริ่มลงแพตรงนี้นะครับ ก่อนลงแพนะครับก็คือนี่เลยนะฮะที่เราไม่พลาดนะครับข้าวเหนียวหมูนะฮะ มีน้ำจิ้มเหมือนเดิมนะครับ นะฮะยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ด้วยเวลา 8:37 น.นะครับ ตอนนี้เราก็ถึงตัวเมืองเพชรบุรีแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็คือจุด300ยอดนะฮะ แต่เราแวะกันก่อนนะครับเราเดินทางมา256กิโลแล้วนะฮะ เราก็จะแวะปตท.นะฮะเราจะแวะเติมน้ำมันพอดีนะฮะตรงนี้น้ำมันถังแรกกับเงิน 5,000 นะครับ คาดว่าค่าน้ำมันก็จะ เกือบ 4,000 แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ออกจาก300ยอดแล้วนะครับ จาก300ยอดไปถึง ชุมพรนะครับระยะทาง295กิโลนะครับ พยายามจะให้ถึงหาดใหญ่ก่อนมืดนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีที่พักตรงไหนนะครับเราก็ต้อง ไปขี่วนหาดูก่อนนะครับ แต่ที่คุณลุงสรีปัตที่ภูนภาแคมปิ้งนี่คือเราจะไปกางเต็นท์นะครับ ซึ่งการกางเต็นท์เราก็ต้องจองไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีลิงก์ทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ ว่าจะติดต่อเข้าไปกางเต็นท์ตอนนี้เราก็ประจวบมุ่งหน้าชุมพรเลยนะครับไป ตอนนี้เวลา 10 นาฬิกาพอดีนะฮะ รถก็พอมีอยู่นะครับ อยู่ในเขตทับสแกนะฮะ จุดท่องเที่ยวที่นี่ก็มีเยอะนะฮะ หาดบ้านกรูดนะฮะ จาก300ยอดไปถึงทับสแก 87 กิโลเมตรนะครับ เส้นทางก็ประมาณนี้เลยฮะ ตรงอย่างเดียวเลยนะฮะ อีก 48 กิโลเมตรเราก็จะถึงบางสะพานนะฮะ เริ่มเข้าเขตชุมพรแล้วนะฮะ นี่นะฮะ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดชุมพรนะครับ เกาะง่ามใหญ่ เกาะลังกาจิวนะครับ ก็ยังเหลืออีก 70 กิโลเมตรนะครับเนี่ยครับ 71 กิโลเมตรนะครับ จะถึงตัวเมืองชุมพรนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:42 น.นะครับ ก็จะเที่ยงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็ คาดว่าจะให้ถึงตัวชุมพรเลยนะฮะ เราก็จะแวะกินข้าวกันนะครับ เลยร้านอาหารคุณสาหร่าย แล้วก็จะเจอปั๊มนะครับ ปั๊มปตท.นะฮะ แล้วก็แวะกินข้าวกันนะครับ ชุมพรนะครับ ตรงนี้ก็ระยะทางนะประมาณ 450 โลนะครับ ถึงตรงนี้นะฮะ คุณสาหร่าย
ก็ยังเหลือระยะทางเป้าหมายของเราก็คืออีก 470 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ก็คือครึ่งทางนะครับ เรากะว่าเราจะไปทีเดียวให้ถึงหาดใหญ่เลยนะ
แยกไปเส้น 41 นะครับ สุราษฎร์ธานีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นเวลา 2 โมง ตอนนี้เราก็เข้าเขตสุราษฎร์ธานีแล้วนะฮะ ออกจากบ้านมาตั้งแต่ 6:30 นะครับ ตอนนี้บ่าย 2 โมงแล้ว ระยะทางที่เราขี่มานะครับ ตอนนี้ 583 กิโลนะครับ เหลืออีก 90 กิโลนะครับ ถึงสุราษฎร์ธานี ก่อนที่เราจะถึงตัวสุราษฎร์ประมาณ 50 กิโลเมตรนะครับ จะมีการทำสะพานข้ามนะครับ ตัดบังคับให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ ให้เราไปกลับยูเทิร์นนะครับ ให้เราดูป้ายคำว่า อำเภอทุ่งสงนะครับ เพื่อจะไปพัทลุงต่อนะครับ ตอนนี้ก็ยิงยาวไปอำเภอทุ่งสงนะครับ อีก 129 กิโลพัทลุงอีก 209 กิโลนะครับ เนี่ยให้ไปถนนหมายเลข 41 นะครับอำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราชเลยนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าเขตนครศรีธรรมราชแล้วนะฮะ ด้วยเวลา 4:23 น.นะครับ 4 โมงเย็นนะครับ เราเดินทางออกมาจากบ้าน 6:30 นะฮะ ตอนนี้ก็ 4 โมงเย็นแล้วนะฮะ จะ 4 โมงครึ่งแล้วนะครับ ยังไม่ถึงพัทลุงเลยนะฮะ เหลืออีก 150 กิโลเราจะถึงพัทลุงนะฮะ พัทลุงแล้วก็จุดหมายของเราก็คือหาดใหญ่นะครับ ตั้งแต่เคยขี่รถมาก็เพิ่งมีที่เนี่ยนะครับที่ว่าจังหวัดยาวมากนะครับแต่ละจังหวัด เพชรบุรี จะวิ่งมาประจวบ ก็โอ้โหไกลมากจากประจวบ วิ่งมาชุมพร โอ้โหไกลจริงๆนะครับจากชุมพร วิ่งมาสุราษฎร์ ผมว่าแค่4จังหวัดเนี่ย เหมือนกรุงเทพไปเชียงใหม่เลยนะฮะพอๆกันเลยนะฮะแค่4จังหวัด โอ้โหไกลกันจริงๆนะครับ4จังหวัดเนี้ยยาวมากนะครับ ตอนนี้เวลา 5:30 นะฮะยินดีต้อนรับสู่จังหวัดพัทลุงนะฮะตอนนี้เราก็เข้าเขตพัทลุงแล้วนะฮะ
ยินดีต้อนรับสู่สงขลานะครับ ที่พักที่เราได้ในคืนนี้นะครับก็คือเกต เกรทเฮาส์นะครับ อยู่ที่ตัวเมืองสงขลานะครับ ตอนนี้เราก็ กำลังเดินทางหาที่พักกันนะครับ
และนี่ก็ในตัวเมืองหาดใหญ่นะครับนี่ฮะถนนเขียนว่าถนนเพชรเกษมนะฮะแล้วก็มีงานนะครับอันนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าตรงไหนนะฮะแต่ก็มีงานนะฮะตอนนี้
ครับและนี่ก็เป็นที่พักของเราในคืนนี้นะครับ รถก็อยู่จอดอยู่ข้างหน้านี่นะฮะมอเตอร์ไซค์ เราก็ขึ้นทางนี้นะครับ นี่ฮะที่เราพักก็คือเกตเฮาส์นะฮะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ ก็น่าจะแตะ เสียบหรือเปล่า อ๋อพอเราแตะแล้วก็เปิดเข้าไปได้เลยนะครับ และข้างในก็จะมี street art นะครับ เหมือนกับโซนเยาวราชประมาณนี้นะฮะ เยาวราชกรุงเทพนะมีของขายดึกๆนะครับ ส่วนตลาดกิมหยงตอนดึกก็ไม่มีแล้วนะตลาดกิมหยงส่วนใหญ่ก็จะไปกันตอนเช้าๆนะฮะ นี่คือภายในห้องนะฮะหนึ่งเตียงนะครับนอนคนเดียวนะครับ เตียงมีตู้เย็น มีทีวี มีแอร์นะฮะ ห้องไม่ใหญ่นะครับ เพราะว่านอนคนเดียวนะครับวันนี้ นี่ก็เป็นภายในห้องน้ำนะครับ ห้องที่สามารถนอน2คนได้ก็มีนะฮะ มีห้องที่ว่าพักคนเดียวนะครับ ก็คือตรงนี้นะฮะ
ระยะทางวันนี้ที่เราเดินทางมาจากสมุทรปราการนะครับ มาถึงที่สงขลา 12 ชั่วโมงพอดีนะฮะ 12 ชั่วโมง ระยะทาง 970 กิโลเมตรนะครับ ในวันนี้เดี๋ยวขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับ สวัสดีเช้าวันที่ 2 ของการเดินทางนะครับ วันนี้ผมก็จะเดินทางไปที่ มัสยิดกลางหาดใหญ่นะครับ ใช้เวลาเดินทาง 15 นาทีนะครับ
ตอนนี้เราเข้ามาตามทางเข้าแล้วนะฮะ ทางเข้านี่คือตัวมัสยิดนะฮะ ส่วนสระน้ำก็อยู่ด้านหน้าทางนู้นนะฮะ ไปยัง แหลมสมิหลานะฮะ ที่มีรูปปั้นนางเงือกนะครับ ยินดีต้อนรับสู่หาดสมิหลานะฮะ วันนี้มีการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดด้วยนะ คนมาถ่ายรูปกับนางเงือกเยอะเลยนะฮะ ตรงนู้นก็จะเป็นเกาะหนูนะครับ เกาะหนูกับเกาะแมวนะฮะ ก็มาถ่ายรูปคู่กับนางเงือกนะครับ ก่อนที่เราจะลง เบตงนะครับ
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่ปัตตานีนะ ระหว่างทางอำเภอจะนะเราก็จะเห็นถนนเลียบชายหาดไปตลอดเส้นทางเลยนะครับ ก่อนที่จะถึงตัวเมืองปัตตานี
เราก็จะเจอด่านทหารนะครับ เราจะเจอด่านทหารเป็นระยะระยะนะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดปัตตานีแล้วฮะ นราธิวาสอีก99กิโลเมตร เดี๋ยวเราก็จะไปแวะที่มัสยิดกรือเซะก่อนนะฮะ อุณหภูมิโดยรวมนะฮะบริเวณลด34องศานะฮะก็ถือว่าร้อนนะครับถ้าจอดนิ่งๆเนี่ย มีตับแตกนะฮะ ข้างหน้าเราที่เราเข้าไปเมื่อกี้นะครับ นี่นะฮะมัสยิดกรือเซะนะครับ ที่เราออกมานะครับ เราก็วนออกมานะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อไป ถนนหมายเลข410นะครับ เราก็ยิงยาวลงเบตงเลยนะครับ เส้นนี้ นี่ฮะเราเข้าตัวระยะยะราแล้วนะฮะก็จะเจอพี่ๆทหารคอยตรวจอยู่นะคะตอนนี้เราเข้าสู่ยะลาแล้วนะฮะ พอเริ่มเข้าเขตกรงปีนังก็จะเจอภูเขาแล้วนะครับ ตอนนี้เราเลยตัวเมืองยะลามาแล้วนะฮะ เข้าเขตกรงปีนังนะฮะ70กว่ากิโลนะครับ ก็จะถึงคุณลุงสุริปัตนะครับ ที่เราจองไว้นะครับภูนภานะครับ เราก็จะไปกางเต็นท์กันที่นั่นนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2นะครับ เราก็ตรงไปที่410เส้นนี้เลยนะฮะ ยาวเลยนะครับ บางที Google Map จะให้เราไปที่เส้น409นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเส้นนั้นก็จะเป็นเส้นจะเป็นป่าซะเยอะนะฮะ ให้เรามาเส้นนี้นะฮะ410นะ จุดต่อไปที่เราจะแวะคือสะพานครูแชร์นะฮะ
ครับแล้วเราก็เดินทางมาถึงเขตบาดังสตาร์แล้วนะครับ
นี่ฮะพอเราออกจาก ตัวเมืองบานังสตานะฮะเราก็จะเข้าขึ้นเขานะฮะประมาณนี้นะฮะ เข้ามาในเขานะฮะ ตั้งแต่ขี่รถมาก็เพิ่งมีโค้งนี่แหละฮะ แล้วก็ข้างหน้าข้างๆก็เป็นภูเขาหมดเลยนะฮะ บรรยากาศดีมากนะฮะตรงนี้ ครับตอนนี้นะฮะก็คือสะพานโต๊ะกูแชร์นะฮะเรามาแวะนะฮะถ่ายรูป ที่เราก็จะเดินทางมาต่อนะที่เส้น 410 นะฮะ 410 นะฮะ
จากจุดนี้ก็จะเหลือระยะทางอีก 50 กิโลเมตรที่เราจะถึงตัวเมืองเบตงนะ เดี๋ยวขอปิดคลิปตรงนี้นะ แล้วเราไปต่อกันที่ EP 9.2 ต่อนะครับ
เนี่ย แหมนั่งตัก กันทีเดียวฮะ
จะไปหมุดหมายเลข 54 อย่าคิดที่จะมาทางนี้เลยนะครับ ทางบ้านทานน้ำทิพย์นะครับ ที่ Google Map ให้เป็นทางลัดนะ เพราะว่าเส้นทางคุณอาจจะเจอแบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมว่าไม่ใช่ทางนี้แล้วนะ และพี่เสื้อดำคนนี้ก็คือพี่เจ้าของเกตเกสต์เฮาส์นะครับ ที่ผมได้ไปพัก หาดใหญ่นะครับ และน้องคนนี้เป็นใคร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ